ไข้นะมีอาการชาที่ข้อมือเนี่ยชามือทั้งสองข้างเลย ส่วนใหญ่ชานิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางแล้วนิ้วนางเนี่ยชาครึ่งเดียวเป็นทั้งสองข้างเลย แล้วคนไข้เนี่ยชอบไปขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าขับรถสำล้อไฟฟ้านะคือพวกเนี้ยมันจะสัมพันธ์นะเวลาเขาเรียกว่าเป็น carpal tunnel syndrome หรือว่าเป็นพวกเส้นประสาทที่มันมีที่ข้อมือเนี่ยที่มันกดทับบางทีมันเกิดจากเวลาเราไปทำอะไรหนักๆ เช่นหนึ่งก็คือไปขับมอเตอร์ไซค์นานๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดมีอาการชามือได้ หรือว่าที่สองคือคนที่ทำสวนเนี่ยไปขุดขุดขุดหรือไปฟันต้นไม้กระแทกกระแทกกระแทกตลอดเวลาทำให้ตรงเนี้ย ไอ้มีไอ้กระเทือน หรือว่าบางทีไปตำน้ำพริกฮะตำน้ำพริกกระแทกกระแทกก็ทำให้ตรงไอ้เส้นประสาทตรงนี้ข้อมือมันกระเทือนกระเทือนเสร็จมันบวมอักเสบพออักเสบมันก็เลยทำให้มีอาการชามือเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูตรงนี้นะเนี่ยอันนี้เราตรวจอัลตราซาวด์ดู เนี่ยเราเห็นเลยนะพบเลยว่าเส้นประสาทตรงนี้มันบวมขึ้นมาเห็นไหม เนี่ยดำๆเนี่ยเป็นเส้นประสาท median nerve ที่ว่าเป็นพังผืดกดทับเส้นประสาทก็คืออะไรก็คือว่าคือตรงนี้เป็นเส้นประสาทแล้วตรงนี้มันมีพังผืดอยู่ข้างบนเนี่ยถ้าบางทีที่ว่ามันเส้นประสาทมันอักเสบมันบวมมันอยู่ใต้พังผืดตรงนี้แล้วมันกดรัดไว้ก็เลยทำให้มีอาการชาได้ ถ้าบางทีถ้าเกิดเราไปกระแทกกระแทกกระแทกตรงนี้บ่อยๆมันเลยทำให้เส้นประสาทมีการอักเสบนะฮะนะ การรักษาเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะฉีดยาลดอักเสบให้ก่อนนะคือหลักการก็คือว่าเราจะต้องฉีดยาเพื่อร่อนเส้นประสาทออกจากพังผืดตรงนี้ออกมาก่อน นะแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยให้ทานยาถ้าต้องบอกคนไข้นะหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้เกิดอาการมากๆ เช่นจะต้องใช้มือไปกระแทกอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทำฟันทำครัวฟันต้นไม้ตำน้ำพริกนะหรือว่าขับมอเตอร์ไซค์นะฮะ